คนดูครูดนเขาจะมีอยู่เออ
ใช่ คนดู
ครูดน
นักดนตรี
นีโดตัก
นักร้อง
น้องรัก
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไม่พังหม้อ
แน่
ได้อันนี้มันล็อกมาไง
เชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
กำแพงเพชร
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะ
มึงไม่อิตราดุษบ้างวะ
มึงดูนี่ ดูนี่ สุราษฎร์ธานี
สุรีธานาถ
เห็นไหมนครศรี
นักคีสอน
กำแพงเพชร
กับเพชรแพง
คนเมืองแพร่แย่กว่าคนเมืองเพชร
เขาก็ดีพอๆกันแล้ว
แน่ เห็นไหม
เก่งเก่งเก่ง
เพชรบุรี
พี่บูเลต
อ่าสุไหงโกรก
งกสระสีงกสระสี
โกไหลไง
ต่อไปก่อนขอโทษคนดูครับบางทีผมเป็นก็ท้อเหมือนกันนะ
เอางี้ดีกว่าหัวอะไรตูดกัน
มันไม่ได้ว่ะบอล มันมุกมันเก่าอ่ะ
เก่าไหนเห็นนั่งหาหัวที่หัวต่อ
มันเออมันก็ขำเงียบตากงตากล้องมันขำเอาใจ
ตากล้องก็ขำผมเมื่อกี้เนี่ย
มันขำเอา